ครับวันนี้ทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว iPhone SE 2020 กันนะครับ
ครับ สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle ตอนนี้มาอยู่การทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว iPhone SE 2020 นะครับ ซึ่งเป็น iPhone รุ่นล่าสุดของทาง Apple รวมถึงเป็น iPhone ที่ราคาถูกที่สุดด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ถือว่ารองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วย รวมถึง iPhone นั้นอย่างที่เคยบอกไปว่ามันเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน และในรุ่นนี้ก็ถือว่ายังต่อยอดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แม้จะเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดแต่ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้น ถือว่าเกินหน้าเกินตาคู่แข่งหรือว่ามือถือรุ่นอื่นๆในเรทราคานี้เยอะพอสมควร ส่วนในการถ่ายวิดีโอในรุ่นนี้แน่นอนว่ามันมีแค่กล้องเดียว เลยทำให้ในการมุมกว้างหรือว่า tele นั้นอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ที่ชอบก็คือในเรื่องของการจัดการความกันสั่นโทนสีต่างๆ มิติของภาพนั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เรื่องของตัวไมค์ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยทีเดียว สามารถซูมได้ประมาณ ห้า เท่ามั้งครับ ถ้าให้เดาสูงสุดเนี่ยครับ เป็นดิจิตอลซูมทั้งหมด แต่ชอบของ iPhone อย่างหนึ่งก็คือเวลาซูมนั้นค่อนข้าง smooth จริงๆนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ เนี่ยครับในเรื่องของการกันสั่นต่างๆ การอัดเสียงถือว่าเกินหน้าเกินตาในเรทราคานี้เมื่อเทียบกับ Android ตัวอื่นพอสมควรเลย ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอในตัว โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ในเวลากลางคืนนะครับ แน่นอนว่าในตัว iPhone SE 2020 นี้ก็ถือว่ารองรับได้ค่อนข้างดี แต่ในการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นั้นในเวลากลางคืนก็ต้องบอกว่าในทุกๆรุ่นนั้นมันจะมืดนะครับผม เนื่องจาก frame rate ที่มากขึ้นนะครับทำให้การเก็บแสงต่างๆนั้นอาจจะ drop ลงไป แนะนำว่าในการถ่ายแบบนี้แนะนำให้อยู่ในที่ที่สว่างเพียงพอจะดีกว่า ส่วนความ smooth การลื่นไหลเวลาเรา pan กล้องกลางคืนนั้นถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ รวมถึงการกันสั่นนั้นก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เมื่อมองในเรทราคา หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ถือว่าในรุ่นนี้ทำได้ดีในอันดับต้นๆในมือถือเรทนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพการกันสั่นหรือว่าจะเป็นการรองรับที่อิสระพอสมควร แน่นอนว่าอาจจะดีกว่าใน Android หลายๆรุ่นนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือในเรื่องของตัวเลนส์นั้นมีแค่เลนส์มุมกว้าง ไม่มีแค่เลนส์มุมปกตินะครับ ไม่มีเลนส์มุมกว้างพิเศษหรือว่าเลนส์ tele มาให้ใช้งาน รวมถึงมันไม่มีโหมดละลายหลังหรือว่าการกันสั่นพิเศษมาให้ใช้ด้วยนะครับ มาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นั้น การกันสั่นหรือว่าคุณภาพนั้นก็ทำได้ดีนะครับผมไม่แตกต่างกับตัว หกสิบ เฟรมเลย แต่ความลื่นไหลเวลาแพนกล้องพวกนี้อาจจะไม่ได้เท่ากับ หกสิบ เฟรมนะครับ อืม แต่ชอบที่การกันสั่นอะไรนั้นถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็เรื่องของคุณภาพต่างๆนั้นถือว่าใช้งานได้ดีจริงๆ แน่นอนว่าถ้าใครหามือถือในเรทราคา หมื่นห้าพัน แล้วก็อยากเน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ Vlog ต่างๆนั้นก็ถือว่า iPhone ทำออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มีเลนส์มุมกว้างให้ถ่าย หรือว่าเลนส์ tele มาให้ใช้งานกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครชอบที่เน้นเรื่องของการถ่ายมุมมองปกติ เอาไปเกรดสีหรือว่าเอาไปทำงานตัวนี้ถือว่าไว้ใจได้พอสมควรเลยนะครับนี่ ทั้งในเรื่องของมิติภาพนะครับ ความคมชัดถือว่าโอเคมากๆ อันนี้คือพูดกันตามตรงไม่ได้อวยหรือว่าอะไรนะครับ ต้องบอกว่า iPhone นั้นถือว่าเป็นค่ายที่ทำในเรื่องของวิดีโอมาได้ดีจริงๆ ครับในส่วนของการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของความสว่างในเวลากลางคืนนั้นจะดีกว่าตัว โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แบบชัดเจนนะครับ จะเห็นได้จากทั้งท้องฟ้าตัวอาคารรวมถึงพื้นถนนนั้นก็จะสว่างขึ้นเยอะมากๆ แต่ในเรื่องของคุณภาพนั้นก็ถือว่าโอเคครับ ดีในเรทราคาของมันนะครับ ไม่ได้แบบว่าคมชัดเท่ารุ่นพี่ iPhone สิบเอ็ด Pro เท่าไหร่ แต่ข้อดีของมันก็คือในเรื่องของการกันสั่นไม่ได้เดินถือมือเดียวแบบนี้ก็ถือว่ายังจัดการได้ค่อนข้างดี รวมถึงโทนสีความแม่นยำของ White Balance ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเช่นกัน ก็ถือว่าเนี่ยครับคุณภาพต่างๆนั้นทำได้โอเคมากๆนะครับ การโฟกัสอะไรก็ยังถือว่าโอเคนะครับ แม้ว่าจะแพนกล้องนะครับ อยู่นิ่งๆก็ถือว่าทำออกมารองรับการใช้งานในระดับหนึ่งได้เลย อาจจะเป็นการใช้งานถ่ายทำ Vlog ต่างๆ หรือว่าใช้งานถ่ายเล่นๆก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี ต่อที่การถ่ายแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราปรับมาใช้ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้ว ความ smooth เวลาเราแพนกล้องแบบนี้ครับ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่ามันทำออกมาค่อนข้างดีจริงๆ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมือถือในไม่กี่รุ่นนะครับ ที่แอดมินทดสอบแล้วก็เดินถือถ่ายมือเดียวแบบนี้ แต่ในความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส หรือว่า โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ทำออกมาได้ค่อนข้างดีจริงๆ การกันสั่นหรือว่าการควบคุมสภาพแสงมิติภาพ ความ smooth ลื่นไหลถือว่าลงตัวมากๆ แน่นอนว่ามันเป็นข้อดีของการใช้งาน ซี พี ยู Apple เอ สิบสาม ที่เป็นอยู่ในตัว iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ทำให้เรื่องของการประมวลผลการกันสั่นต่างๆนั้นทำออกมาค่อนข้างดีจริงๆ นะครับ อันนี้คือเดินถือถ่ายมือเดียวพอสมควรแล้วก็เดินปกตินะครับ ก็ถือว่าการจัดการ อี ไอ เอส ของมันนั้นทำออกมาได้ดีจริงๆครับ ของทาง iPhone SE สองพันยี่สิบ ตัวนี้ รวมถึงเจอแสงแดดจัดๆ ก็ถือว่ายังจัดการท้องฟ้าตัวอาคารได้นะครับ ไม่ได้มืดหรือว่าไม่ได้โอเวอร์อะไรเท่าไหร่ Dynamic Range ของตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าก็ยังเจอปัญหาเดียวกับทาง โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ก็คือการเก็บแสงมันจะ drop ลงจากตัว สามสิบ เอฟ พี เอส เยอะมากๆนะครับ ในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส แนะนำว่าให้ถ่ายในเวลากลางวัน หรือว่าถ่ายในที่ที่มีแสงไฟส่องมาตรงๆจะดีกว่านะครับ จะเห็นได้ชัดลองเทียบกับตัว สามสิบ เอฟ พี เอส ทั้งตัว โฟร์ เค แล้วก็ตัว Full เอช ดี จะเห็นได้ชัดว่าความสว่างนั้น drop ลงไปเยอะมากๆ ตัวอาคารคอนโดข้างหน้าก็จะเห็นแค่ตัวแสงไฟที่มีดวงไฟเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในการถ่ายกลางคืนนั้นอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นสำหรับการถ่ายแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส หรือว่า โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอแหล่งแสงภายในอาคารแบบนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเคนะครับ ตอบโจทย์ในการใช้งานได้อยู่บ้างในส่วนของที่มีแสงไฟ แต่ถ้าในส่วนที่มืดมากๆนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาในตัว หกสิบ เอฟ พี เอส ที่เจอในหลายๆรุ่นพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Android Samsung ต่างๆ ก็ถ้าใช้ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วการเก็บแสงก็จะ drop ลงไปด้วย ในส่วนของ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นั้นก็จะเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างดีที่สุดในแง่ของการใช้งานนะครับ คือมันทั้งคุณภาพดีเมื่อเทียบกับขนาดรวมถึงการกันสั่นที่ดีที่สุด แต่ถ้าเน้นเรื่องของความคมชัดนะอาจจะไม่สู้ตัว โฟร์ เค อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ถ้าใครเน้นถ่ายทั่วไปเน้นต้องการภาพที่ค่อนข้างนิ่ง smooth แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่เกินไป เพราะว่าในรุ่นนี้ความจุมีแค่ หกสิบสี่ กิก ตัวเริ่มต้นนะครับ อาจทำให้เรื่องของการเก็บความจุต่างๆนั้น ถ้าถ่าย โฟร์ เค บ่อยอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ในเรื่องของการถ่ายย้อนแสงต่างๆนั้นนะครับ เท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของสีสัน การชดเชยแสงหรือว่าจะเป็นการกันสั่นนะครับ คือย้อนแสงตรงๆเลย ยังเก็บส่วนของตัวอาคารแล้วก็ท้องฟ้าได้ค่อนข้างดีครับ รวมถึงโทนสีของตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ นั้นก็ต้องบอกว่า White Balance ค่อนข้างตรงพอสมควรนะครับผมแม้จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดแต่งานวิดีโอนั้นก็ต้องบอกว่าไม่แพ้รุ่นพี่เรือธง iPhone สิบเอ็ด หรือว่า สิบเอ็ด Pro ทั้งนั้นเลยนะครับ จะแตกต่างแค่ในเรื่องของการถ่ายกล้องมุมกว้างมุม tele เท่านั้น แต่ในการใช้งานมุมปกติถือว่าสู้ได้สบาย แล้วก็ดีกว่า Android ในเรทราคานี้หรือว่าดีกว่าในเรทราคาแพงกว่าด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนว่าในการถ่าย Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เป็นความละเอียดที่พอใช้ได้ แต่ข้อดีของมันก็คือในเรื่องของการกินพื้นที่จะไม่เท่าตัว โฟร์ เค รวมถึงการถ่าย สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เก็บความสว่างได้ดีกว่า หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยเช่นกันนะครับ อยู่ที่มืดมากๆก็ยังพอเห็นรายละเอียดอยู่บ้างนะครับ ทั้งตัวป้ายข้างหน้าที่เห็นว่าให้เช่า หรือว่าจะเป็นท้องฟ้าอาคารต่างๆ แน่นอนว่าทาง iPhone SE สองพันยี่สิบ ก็มีการถ่าย ยี่สิบสี่ เฟรม per sec มาให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นการจำลองเหมือนการถ่ายหนังนั่นเอง มันก็จะเป็น frame rate ที่ไม่ได้ smooth เท่าตัวนี้นะครับ ผมก็ถือว่าใครที่เน้นเอาไปการถ่ายหนังสั้นหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ถือว่ารองรับ feeling แบบนั้นได้ค่อนข้างดีครับ นะครับก็ถือว่าในการถ่ายวิดีโอในรุ่นนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า ถ้าเทียบกับเลนส์หลักด้วยกันในบรรดามือถือคู่แข่งในเรทราคา หมื่นห้าพัน ทาง iPhone ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีอันดับต้นๆ หรือว่าจะเป็นดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้ามองในภาพรวมก็คือทั้งเรื่องของโทนสี การกันสั่น การอัดเสียง หรือว่าการคุณภาพโดยรวมนั้นทำได้ดีมากๆ ก็ต้องบอกว่าชื่นชมตัว ซี พี ยู ซอฟต์แวร์ของทาง iPhone ที่จัดการเรื่องวิดีโอได้ดี เทียบเท่ากับทาง iPhone รุ่นท็อปๆก่อนๆหน้านี้พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายแค่เรื่องของตัวเลนส์ไม่มีเลนส์มุมกว้างมาให้ใช้งานนะครับผมประมาณนี้เท่านั้น นะครับตอนนี้คือเสียงลมเข้ามาเยอะมากๆเพราะฝนกำลังจะตกก็ถือว่ายังตัดเสียงแล้วเก็บเสียงคนได้ค่อนข้างดีครับ ครับไปอยู่การทดสอบกล้องหน้าของทาง iPhone SE สองพันยี่สิบ กันต่อนะครับ ในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้นั้นรองรับแค่ตัว Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าเสียดายจริงๆ เพราะว่าใน รุ่นนี้ถือว่ารองรับแค่ Full เอช ดี แตกต่างกับรุ่นพี่ที่รองรับถึง โฟร์ เค หรือว่ามือถือ Android รุ่นอื่นๆ ก็รองรับ โฟร์ เค แล้วบางรุ่นนะครับ ในเรทราคาประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นจุดสังเกตสำหรับทางคนที่เน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าพอสมควรนะครับ เพราะว่าของทาง iPhone นั้นกล้องหลังนั้นทำออกมาค่อนข้างดีจริงๆ แต่ที่ทดสอบไป แต่ในเรื่องของกล้องหน้าในความ ถ่ายก่อนการถ่ายพวกนี้ถือว่าในการรองรับความละเอียดยังไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับ รวมถึงในมุมมองของตัวกล้องนั้นค่อนข้าง จำกัดนะครับ อันนี้คือสุดแขนจะได้ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของการกันสั่นเหมือนจะเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้เหมือนจะไม่มีการทำงานนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อ process อะไรเรียบร้อยแล้วนั้น มันจะมีการแก้ไขในเรื่องของการกันสั่นไหม แต่ที่ชอบของทาง iPhone รุ่นนี้ก็คือการจัดการแสงนะครับผม ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดี ก็คือในเรื่องของโทนสีต่างๆนั้นใบหน้า skin tone นั้นทำออกมาได้ดีนะครับ ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริง ส่วนฉากหลังนั้นจะมีแสง over อยู่บ้างพอสมควรเพื่อให้หน้าคนนั้นสว่างนะครับ ก็ต้องกับเรื่องของการจัดการแสงฉากหลังหรือว่าข้างหน้านั้นอาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ แต่ก็ดีอย่างก็คือในเรื่องของหน้าคนนั้นจะไม่มืดนะครับ แม้ว่าจะย้อนแสงก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการจัดการให้หน้าคนนั้นเด่นกว่าฉากพอสมควรนะครับ แต่ก็มีส่วนของไฮไลท์ที่ยัง over ขาวเกินไปอยู่บ้างเล็กน้อย นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าทาง iPhone SE สองพันยี่สิบ ในเวลากลางวันนะครับ ก็ถือว่าในภาพรวมนั้นก็พอใช้ได้ครับ แม้จะไม่มี โฟร์ เค หรือว่าในเรื่องของการกันสั่นอาจจะยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นัก ครับมาต่อที่การถ่ายกล้องหน้าของทาง iPhone SE สองพันยี่สิบ นั่นหมายความว่าในส่วนของกล้องหน้านั้นรองรับแค่ตัว Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แต่ในเรื่องของคุณภาพถือว่าพอใช้ได้นะครับในส่วนของกลางคืน แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันอาจจะยังไม่ได้เด่นเท่าไหร่ เพราะว่ารูรับแสงมัน เอฟ สองจุดศูนย์ เอ้ย เอฟ สองจุดสอง นะครับ ทำให้เรื่องของการถ่ายกลางคืนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยเด่นนะครับ แต่เรื่องของโทนสีความสว่างของฉากหลังหน้าคนก็ถือว่าพอใช้ได้ ถ้ามีแสงเข้ามาตรงบริเวณใบหน้านะครับ เนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับของตัว iPhone SE แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ที่มืดมากๆทำให้หน้าคนอาจจะไม่เห็นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของกล้องหน้าในหลายๆรุ่นที่แอดมินได้ทดสอบกัน แต่ถ้ามีแสงเข้ามาช่วยนิดหน่อยก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แล้วก็ไม่ควรขยับกล้องมากเกินไปถ้าต้องการเน้นในเรื่องของความนิ่ง เพราะว่าในเรื่องของการการสั่นนั้นยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยครับในส่วนของกล้องหน้าของทาง iPhone SE ตัวนี้